สักที่ตัวไปหนักหัวคนอื่น สายป่าน ฟาดชาวเน็ต ความคิดไม่สร้างสรรค์ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงวันนะคะ มีเรื่องราวบันเทิงมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เป็นข่าวคราวของสายป่านอภิญญานะคะ ที่ฟาดกลับชาวเน็ต ถามถึงรอยสักแบบไม่สร้างสรรค์ ลั่น ป่านสักที่ตัวไปหนักที่หัวคน เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลงรักในรอยสัก และมีรอยสักตามเรือนร่างอยู่หลายจุดหลายขนาดสำหรับนักแสดงสาวสวย สายป่านอภิญญา และส่วนตัวของสายป่านนะคะก็ชอบไปเที่ยวทะเล ดำน้ำทำให้หลายๆคนนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้เห็นเธออวดลวดลายของรอยสักสวยๆบนเรือนร่างอยู่เสมอๆค่ะ แต่ล่าสุดนะคะก็เหมือนจะมีการเกิดดราม่าขึ้นมาเบาๆ เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามคำถามถึงเรื่องรอยสักต่างๆบนเรือนร่างของตัวเธอ ผ่านทางอินสตาแกรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสักที่กางเกงในปิดอยู่สักยังไงเหรอคะ แล้วสักตรงนั้นเสี่ยวไหมคะ และอีกหลายๆคำถามที่ดูแล้วไม่สร้างสรรค์เลยล่ะค่ะ โดยทางด้านสายป่านก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ แคปเอาคอมเมนต์เหล่านั้นมาฟาดกลับสั้นๆ ป่านสักที่ตัวไปหนักที่หัวคนอื่น คำถามจากสมองหรือร่องตูด โอ้โห ท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ ถูกอกถูกใจกับแคปชั่นของสายป่านกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เรื่องการสักนะคะก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอยสักสวยๆบนเรือนร่างของสายป่านกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ